สวัสดีค่ะ krukhomชนิภาปูไฝ่ค่ะ สอนวิชาดนตรีนาฏศิลป์ เรามาเจอกันครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีสันของเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงมนุษย์ หรือเสียงเครื่องดนตรี วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคุณลักษณะของเสียงค่ะ เป็นอย่างไรนั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
คุณลักษณะของเสียงดนตรีจะแบ่งออกเป็น เสียงสูงต่ำ เสียงดังเบา และเสียงสั้นยาว เสียงสูงต่ำ คือระดับเสียงที่มีแหล่งกำเนิดเสียงความเร็วในการสั่นสะเทือนมีความถี่สูง จึงทำให้เกิดเสียงสูง แต่ถ้าแหล่งกำเนิดไหนนั้นมีความเร็วในการสั่นสะเทือนน้อยหรือเบา มีความถี่ต่ำ จะทำให้เกิดเสียงต่ำหรือเสียงทุ้มค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการกำเนิดเสียงสูงต่ำนั้น เสียงสูงต่ำขึ้นอยู่กับความถี่ในการสั่นสะเทือนของวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียง โดยระดับเสียงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของวัตถุ ความยาวของวัตถุ และความตึงของวัตถุค่ะ เครื่องดนตรีที่มีเสียงสูง เช่น ซอด้วง ปี่นอก ไวโอลิน เครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำ เช่น ซออู้ ดับเบิลเบส เรามาดูตัวอย่างเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงกันนะคะ เครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำ เช่น ซออู้ เสียงดังเบา เสียงของเครื่องดนตรีนั้นมีทั้งเสียงดังเบา ถ้าเครื่องดนตรีชนิดไหนมีเสียงดังมาก จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แต่ถ้าเครื่องดนตรีชนิดไหนมีเสียงที่เบา จะทำให้รู้สึกเกิดความสงบนั่นเอง เช่น ถ้า krukhomตีกลองที่มีขนาดใหญ่และตีแรงๆ เสียงนั้นก็จะดังมาก ทำให้ krukhomรู้สึกตื่นเต้น แต่ถ้า krukhomลดระดับแรงในการตีลงมา เสียงกลองก็จะเบาลง krukhomมีเกมมาให้เด็กๆเล่นค่ะ ให้เด็กๆทายเสียงระนาดที่ krukhomเปิดให้ฟังว่ามีเสียงดังหรือเสียงเบาค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย เด็กๆทายถูกไหมคะ เสียงระนาดที่เราได้ยินเมื่อกี้มีเสียงที่ดังหรือเบาคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงระนาดมีเสียงที่เบานั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เรามาฟังเสียงระนาดกันอีกรอบนะคะ ว่ารอบนี้มีเสียงที่ดังหรือเสียงที่เบาค่ะ จบไปแล้วนะคะ เสียงระนาดที่เราได้ฟังในรอบนี้มีเสียงที่ดังหรือเบาคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีเสียงที่ดังนั่นเอง เรามาดูเสียงสุดท้ายสำหรับวันนี้กันค่ะ นั่นก็คือเสียงสั้นยาว เสียงยาวคือเสียงของเครื่องดนตรีที่มีช่วงเสียงที่กว้างและยาว เช่น ถ้า krukhom18 ตีฉิ่งนะคะ เป็นเสียงฉิ่งเมื่อไหร่ เสียงฉิ่งนั้นจะลากเสียงที่ยาว แต่เมื่อ krukhom18 ตีเสียงฉับเมื่อไหร่ เสียงฉับนั้นจะมีเสียงที่สั้นค่ะ คือเกิดในระยะสั้นๆ แป๊บเดียวเสียงนั้นก็จะหายไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างเสียงฉิ่งฉับกันค่ะ จะเห็นได้ว่าฉิ่งนั้นตีได้สองเสียงคือเสียงฉิ่งและฉับ เมื่อเราตีฉิ่งเสียงจะยาว เมื่อเราตีเสียงฉับ เสียงจะสั้นนั่นเองค่ะ มาถึงช่วงท้ายนะคะ krukhom18 จะชวนนักเรียนมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 17 เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ คำสั่งนั้นขอให้นักเรียนสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว แล้วนำสิ่งนั้นมาทำให้เกิดเสียง โดยวิธีการต่างๆ เช่น การดีดสีตีเป่า เป็นต้น แล้วตอบคำถามค่ะ ลงในแบบบันทึก ข้อที่ 1 ถามว่าวัตถุที่นักเรียนนำมาทำให้เกิดเสียง วัตถุก็คือสิ่งของนะคะ เราจะนำไม้บรรทัดหรือดินสอของเรามาเคาะหรือตีที่โต๊ะของเรากันค่ะ
วัตถุที่ทำให้เกิดเสียงของเราจึงเป็นไม้บรรทัด โต๊ะ เด็กๆเขียนเติมลงไปเลยนะคะ
มาดูข้อ 2 ค่ะ วิธีทำให้เกิดเสียงคือวิธีใด มีดีด สี ตี เป่าค่ะ นั่นก็คือการตีนั่นเองค่ะ นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความคำว่าตีได้เลยนะคะ ข้อ 3 เสียงที่เกิดจากวัตถุชนิดนี้มีเสียงแบบใด ตอบได้มากกว่า 1 ข้อ การที่เรานำไม้บรรทัดมาตีโต๊ะ เกิดเสียงแบบใดคะ ระหว่างเสียงดังหรือเสียงเบา ที่จริงข้อนี้ไม่มีใครตอบผิดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆตีด้วยแรงที่มาก มันก็จะเกิดเสียงดัง แต่ถ้าตีด้วยแรงที่น้อย มันก็จะเกิดเสียงเบาค่ะ มาดูของ krukhom ดังหรือเบากันนะคะ การตีของ krukhom มีเสียงที่เบาค่ะ และมีเสียงที่สั้น เมื่อตีแล้วเสียงของมันก็จะหายไปเลยค่ะ แล้วของนักเรียนล่ะคะ มีเสียงแบบใดคะ ใส่เครื่องหมายถูกให้ krukhom ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 นักเรียนสามารถนำวัตถุชนิดนี้เลียนเสียงเครื่องดนตรีชนิดใดได้บ้าง การนำไม้บรรทัดไปเคาะโต๊ะเป็นเครื่องตี เพราะฉะนั้นเครื่องตีของเรามีอะไรบ้างคะ krukhom เติมระนาด เด็กๆเติมเครื่องดนตรีชนิดอื่นก็ได้นะคะ เช่นกลองค่ะ ส่วนในกิจกรรมหน้าที่ 18 ให้นักเรียนเลือกเครื่องดนตรีที่ตัวเองรู้จักมา 1 ชนิด พร้อมอธิบายคุณลักษณะของเสียงนะคะ โดยระบายสีลงไปในวงกลมค่ะ krukhom ยกตัวอย่างเครื่องดนตรีที่ krukhom รู้จักนะคะ เช่น ซออู้ มีเสียงที่ต่ำค่ะ และชอบเครื่องดนตรีชนิดนี้ค่ะ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าคำตอบที่ถูกต้อง เพื่อเป็นการสรุปความรู้เรื่องคุณลักษณะของเสียงดนตรีค่ะ กิจกรรมสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกพัฒนาความรู้ค่ะ ในหน้าที่ 19 จากนั้นให้เด็กๆนะคะ กดหยุดคลิปนี้ เฉลยของเราจะอยู่ในท้ายคลิปนี้ ทำเสร็จแล้วมาดูเฉลยกันนะคะ ว่าเราทำถูกกี่ข้อ ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้ krukhom ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย